อะไร ว่าสิไปหาก้นปูอยู่ฟ้าคู่ฟ้ายเอามาปนให้อายได้กินนำกันกลไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะหามาซอยปีเน่ ปูนิบอีปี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 เชฟหลายปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนิบปี ปูนิบอีปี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 เชฟหลายปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนิบปี อ่อนซ่อน สวัสดีค่ะ สวยบะคางามบะคา คุณพี่คือมีแต่ผู้งามๆเลยค่ะ20 บาทนะคะ ค่ะชมว้าย สมาหลายแท่ละเก้าอี้นี่โอ้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มาทั้งพี่เด้อมาทั้งพี่มาเบิ่งของสวยๆงามๆพี่ค่ะพี่ค่ะมื้อนี้มีของข่าของขายมากมายเลยนะคะ ไอ้ ผู้ใดยังไปไกลมานะคะเชิญมาทางนี้นะคะลูกหลานราชภัฏสกลนครของเรานะคะได้มาทำการแสดงให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นแม่ค้าค่ะ มาหาขายของค่ะน้ำงานนี่แหละค่ะบ่มีเงินเงินเซาทีน้ำเขาค่ะ มันถือหลายโพด ฮะ
ถือหมองไหน
ถือต้มนี่แหละ ก็เลยมาหาขายอยู่ทั้งเวทีนี่แหละค่ะมื้อนี้ก็มีของมาขายมากมายนะคะมื้อนี้ก็งานอะไรนะงานรวมไตใช่ไหมคะ อ๋อร่วมใจ อ๋อไปว่ามันร่วมไตสันดอกปลาไตผู้ละขางมาร่วมกันนี่ละ อ่ะ เอาจังสี่ซับไป เบิ่งดูของเตรียมมาหลายหลายพี่น้องคอยลัน หนหวยน้ำมันกงอันนี้เด้เนาะ ไปแต่ละงานบ่มีกงจักเทียพี่น้อง มันนั่นเอาติปมาให้ยากโพด เฮ็ดจังไดเนาะบ่ได้ติปแล้วมื้อนี้นะ พี่นกขา วันนี้ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้ติปนะคะค่าตัวขอพับอัพเพิ่มเป็น2 เท่านะคะ เรียนไปถึงท่านผอ.ด้วยนะคะอยู่ใส่นอก <laughs> เอ้ย2 เท่านะคะ โอเค4 เท่า <laughs> ชอบมากค่ะเลข4ค่ะ <laughs> ปงไว้ก่อนเบิ่งดูบักลา อันนี้ ตอนแรกเสียงมาแสดงเป็นลูกค่ะรอโพดกันให้ว่าเป็นผัวซ้ำค่ะ แต่งหน้าโทษยังนี่เจ้านี่โอ้ย
ท่องเมืองจริงอ่ะ
โอ้โทษเมืองจริง
มาจากอูฮัง
โอ้อูฮังเหรอโอ้เอาโควิดมาตัวนี้นะ โอ้เป็นคงจริงเหรอคะ
แมงยาวแมง
คงจริงคงจริงจริงตอนบนในจักหน่อยนะคะเอ้ยฉันก็เคยเป็นเมืองจีนคือกันค่ะเขาสอนฉันว่าเวลาไปพ่อคนจีนเนี่ยให้ทักทายโดยภาษาจีนจังซี่ค่ะปกติเขาจะว่าอะไรนะนี่ห่าวนี่ห่าวมันบอกแต่ว่าหมูคนจีนฉันบอกว่าพ่อกันนี่ว่าจังซี่เลยค่ะฉี่กันบอก ฮัลโหลฉี่กันบ่ฉี่กันบ่เนี่ยได้ไปเถอะคันว่าเขาบ่มักเขากับบ่เป็นตาฉี่เขาว่าจังซี่นะ
เวลาเบิดละได้
<laughs>
เล่นผู้เดียวแต่มึง
เอามันบ่มีไม่นกกระถาไม่สูหันละ โอเค number one ค่ะ ว่างของเขาว่า
โอ๊ย
อะไรคะ
มันกองด่ากองฝุ่น
ไว้ ของชอบค่ะ งานจังสี่ เขาต้องไปดักทาบองนั้น เก็บขาเขาขาเขา ไปเก็บค่าเข้าก่อนเร็วๆเดี๋ยวแม่จะนั่งอยู่แถวนี้นะคะเดี๋ยวจะขายของ ใส่น้อบัดนี้ของขึ้นมาหลายแต่ละ ไปใส่น้อลูกค้าบัดนี้ มาเด้อมาเด้อได้ยินเสียงนี่แหละกันมานะคะ ไปใส่ลามาเด้อพี่น้องเอ่ย
เออ
เอา อีนี่คือพากันมิดถึงแหมสัมพ่อดอกสุจังมิดขนาดอีห้าขวใส่
มา เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์โอ้ยสูงบท ข้าแท้ สูงบทฮะ มันฆ่าวัว มันฆ่าวายไม่หยัง
แม่หยัง เก็บขาเขาก่อน
ฮะ
เก็บขาเขาก่อน
ค่าเข่าหยัง
ค่าเขางาน
มันมีค่าเก็บบัตรพร้อมบ่
มี
เอาอีนี่มึงมันมีค่าเก็บบัตรให้จังไดเฮา
เฮ็ดจั ไหนก็ต้องจ่ายเหรอวะ
มีกะสิเอาหยัง โอ้ยเป็นไม้หรือหมาหน่อยก็หอนดีแท้
จับปีกให้เบิด
เสียเอาอย่างมั่นใจกันจังว่าแม่นเขียวกันเขียวกันเป็นคนถูกคนยากเหมือนกูฉันดิ
โอ้ยถูกยากกว่าสั้น
เออ
เบิ่งเป็นตะกร้านะมีอยู่บ่เงินเนี่ย
เออ
แม่นหยัง
เอาจะบอกนี่เอาจะบอกเอามากัน
แม่นหยัง แม่นหยังแม่นหยัง แม่นหยัง
อ้าวอีอันนี้สพมตำรวจเมืองสพมเมืองเมืองกูว่าถึงในอีสัตว์อ้าย
กูบ่เคยยานมึงดอก
มึงสิให้กูเข่าอยู่บ่
เอา
เจ้มาได้เจ้
เป็นจังไดมันก็ต้องเก็บค่าเข่าตัวมางานจังซี่นั่นน่ะก็จะ
มันบ่มีเงินยังมาเสียจังไดสนะ
กระดาษ20 บาทนึงอีนี่
มีบ่เที่ยวมึง น่ะ
เอา
แท้
20 บาทมีซื้อ บ่มี
กินยี่บ่ลูกปืนกู
บ่หลักกับเขามาเลย
งานกาชาดปีนี้เพิ่นบ่ให้คากันกู มันเป็นยังไงแท้ให้กูเข่าใช่ป่ะ
เข่าครับเข่าโอ้ยแต่ยิงถอน
ให้เข่าใช่ป่ะ
เข้า
มึงอย่าดี
หาว่ากูตกใจอีเนี่ย
ใจหายใจคว่ำเบิด หามโคตรไปหรอก
ออกมาหา
คุณพ่อผู้ว่าเพิ่นว่าบ่ให้ตีให้คากูเนี่ยสิคาสูงบ่นี่
มันมาโหด
เป็นจังไหนแท้ ขอเข้ามาเท่านี้ก็บ่ได้บ่
ได้ค่ะได้ค่ะ
เออขายหยังระบาดเทียนี่
ขายของ
เสียวเก็บไว้
ขายของค่ะ
เป้าอีกกระดึกอีกเป้าอีกถึกปืนกูได้นี่
โอ้ย
เอากับมาถามมาขายยังกับขายของจะตัว
ของหยังจะมีบักม่วงมึงเก่าเบ้าให้มันดี
โอ้ มีบักม่วงมาขายจะเอาบ่จ้าบักม่วงจ้า
ๆเออเอา
เอาลูกค้ามีสนิทติค่ะ
แต่ยังบ่ทันได้มาเบิดเนาะ
ฮะ
ยังบ่ทันได้มาเบิดถ่าไม่อยู่
อยู่ใส่ แต่อีตนกินเหล้าทาเด้อ
ไม่เพิ่นมามีสี่ตัวจังไหนจังมาเหลือสอง
มีสาม
โอ้เหลือ
กินไปบุญ
ตายเบิดว่าสั่นไปเอาไม่ให้เพิ่นก็เด้อสั่นเบ้าทา
พี่น้อง ทุกงานทุกงาน ค่ะ ว้าย สะอ่อน สะอ่อนฟ้ามัน ตะกุกตะกักพี่น้อง
เบิ่งสีผมมันฝรั่งโคก
เอาที่ซื้อของบ่นี่หา
โอ้ยทำไมมึงว่าเอาโดนนะ
บ่มีแนวว่าอยู่ซื่อๆนั่นล่ะ
กะซื้อเลยเนาะอีเซียวเอ้ยจะได้มาเป็นเซียวกันแต่โดนมาขายของกูกะสิบ่อุดหนุนซอยเมืองสันติ
เอากูก็มึงเป็นเซียวกันตี
เป็นแล้วเนาะเซียวสามเซียวได้นี่
โอ้ โอ้เซียวกันโอ้ยเพื่อนรัก
มึงสิเป็นบ่มึงสิเป็นอีหรือจะเป็นแบบตาย
เออกับเพื่อนรักนี่แหละค่ะมาซื้อซอย
เอาเซียวมึงอยากได้หยังมึงเว้าบัดนี้
มีจ้ามีจ้า
อันนี้อย่างเนี้ยก่อน
บักม่วงจ้า
จะกินแต่บักฮุงไหมมีบ่
แต่บักฮุงกับมีกาขายบักม่วงก่อนจ้าลูกละ5 บาทจ้า3 ลูก10 บาทจ้า
บ่
นี่ค่ะบักม่วงค่ะ
โอ้ยเอา เขาจะเอาสามลูกสั่นนะเอาสามลูก
3 ลูกเบิดแล้วจ้า
เอามึงเอาหาตาแตกอย่าง
ลูกละ5 บาทจ้า5 บาท3 ลูก10 บาทจ้า
เอา เจ้าว่าเอาสามลูก10 บาท
3 ลูกเบิดแล้วจ้าเหลือแต่ลูกละ5 บาทจ้า
เอา
เสียวว่าเอาปะจ้า เหลือแต่ลูกละห้า
สามลูกสามลูกเข้าใจอีบอก
กะสามลูกนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันเบิดแล้วค่ะไอ้สามลูก10 บาทนั่นค่ะเหลือแต่ลูกละ5 บาทนี่จ้าเอาบ่จ้า มึงสิเอาบ่จ้ามึงสิเอาบ่
อ้าว
ขายแล้วละบ่ชัว
นี่ มึงจะเอาอันใดเอา
เอาตั้งไหนละบ่
บ่ได้ย่านได้ซ้ำปืนฮะนะ มาลูกฟันกระสุนเนี่ยนี่ฮะ
เพื่อนเอ้ย มาขนาดมาถล่มอีแม่ข้าน้ำมาดีกว่า
เอานี่มาซื้อนี่หน่วยละ5 บาทซื้อดอกซื้อซอยมูซอยพวกแน่นอนเนี่ย
ขายแล้วละบ่กูกินเราเบิดเครื่องกลมแล้วบัดนี้โอ้ย ไป
เอานี่ใส่ถุงนะ
เช
เอา
ฟะแต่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 เอล28แตก35หน้าผากนอกนก ยี่ตัวนี้ตูนคนของโรดีแต่
โอ้ย
ชวดที่ขายของแล้วโถนี่กูกินเราเบิดคงกลมแล้ว กินเบิดเป็นร้อย
ถาไม่ถาไม่
เอาบ่านี่
เออ
เอานี่มาซื้อ
ซื้ออย่างก่อน
แม่เจ๊ยาวีนจะเจ๊ยาวีน
กูจะหัวกันเองเบ้าความจริงเบิดเราเป็นกลมพะนะ เพิ่นมาให้กินเรากินยาหาเบ้าไปว่าที่ทุกหานี่
โอ้ย
เอา เพื่อนมึงอยากกิน
อยากกิน ตำมะม่วงใส่จานค่ะ
ตำบักม่วงใส่จาน
ตำบักม่วงใส่จานเอาบ่ใส่ถุงเด้อ
ใส่จาน เอาไป
เอามันตำบักม่วงใส่จานที่คือบ่มีจาน
เอา โอ้ยมันห่อน
เอาจังสี่ไป
จังไดป่ะนี่
ก่อนอื่นนี่นำเสนออีกสินค้าหนึ่งก่อนจ้า
แม่หยังอีกป่ะนี่มันคือหลายอย่างแต่อีเนี่ย
บักกล้วยจ้าเอาบ่จ้า
บักกล้วยหวีท่าใดล่ะ
หวีละ20 บาทจ้า
โอ้ยตายกูบ่มีเงินบาทนี้
เอา
มีอยู่ครึ่งเดียว
มีเท่าใด
กูมี10 บาทแม่ไอ้เดี๋ยวเขาสิได้กินบักกล้วยเพิ่น
ซื้อ10 บาทได้อีบ่เสียวเป็นหมู่กัน
ซื้อ 10 บาทเอาแบบเครื่องหวีเนาะ
เออเอาเครื่องหวีก็ได้เนาะ
โอเคจ้าเอาแบบเครื่องหวีสนะ
แบ่งพื้นกิน
เอากำลังซื้อกล้วยอยู่
เอา 10 บาทมาเครื่องหวีสนะ
พ่อ เอามีดปาดให้มันเนี่ย
เออเอาเครื่องหวีนั่นแหละ เออเอาปากเครื่องเลยเด้อ
เออเอาเครื่องหวี เอา อีห่านี่
โอ้
มึงเสียจังไหนกูจังสิกินได้บ้านี่
พูดแล้ว ร้านนี้เข้าโครงการคนละครึ่ง
โอ้ยเครื่องกับเครื่องโพด
เฮ็ดจังไหนพี่น้องเครื่องหวีมันพันปาดทางขวางให้
บ่
มันบ่ได้ปาดเครื่องหวีมันปาดบักกล้วยเครื่องหน่วยให้
เครื่องหนึ่งของแม่ค้า
เออ
โอ
ของถูหันดี้
ยอีนี่
เออ กูจะแจ้งตำรวจอันคุณพี่สภ.เมืองเลยมาจับมันเขาคุกอยู่
เออ
มาหาโกงลูกค้า
แบ่งบ่เป็นก็บ่บอก
นี่บอกเครื่องหวี
เออ
อีฮามึงปาดทางขวางบ้านมึงกูจะกินได้
อยากกินตำกล้วยปะจ้า
ได้แล้วบ่ตำบักม่วงกูนะ
ตำกล้วยสุกจ้า
บ้านมึงบอกว่าตำกล้วยสุก
เอาไปตำบักกล้วย
มึงเคยกินว่าตำกล้วยสุก
บ่เคยเลยเนาะ
บ่ขายตำบักม่วงบ่ขายค่ะ
เอา
กินหยังอีกเซี่ยวป่ะนี่
มีแต่ตำบักฮุงจ้า
อยากกินอันนึงแหม
เนี่ย
กูอยากกินตำทะเลมีบอลานนี่
โอ้ยมีค่ะตำทะเลก็มีบักหลามาถือไม่ให้แม่ได้ลูก
เออเอาแซ่บๆไปแล้วเอาปลาหมึกตัวใหญ่ๆเอาตัวหนวดเท่าแขนนี่ เออ โอ้ กูจะกินได้บ่บัดนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อมาเบิ่งใส่กันเนี่ย
มันบ่มีเนี่ยปอกเปลือก กินโลด
มันเปิดร้านแม่มันอะไรบ่มีแนวปอกแนวอหย่าง
แซ่บ
ลอกเปลือกแค่ได้มันกินได้ จะมาเฮ็ดไปทั่วทีบแท้
วะ
ตอนอย่างก็ตอน
บ้านมึงตีผ้าตำบักฮุงแน่นี่กูถามมึงดูตำบักฮุงบ่ปอกเปียก
เนี่ย ยามันสิบ่กัดหีกูจะบอกว่า
เคยเห็นบ่
วะ มึงเอาหีกินบ่
ว้าว มึงมาจักว่าตำบักหุ่งอันร้านนิดหน่อยนะ
ขอโทษนะคะ
นี่กูเนี่ย
มึงจะโบลี่ร้านเพิ่นเนอะ
บอกกูจะบอกว่ากูในร้านเยอะแยะ
อ๋อ
ใส่เม็ดมันบ่คาแซ่บนะคะ
บ่ล่ะค่ะบ่ล่ะค่ะกูว่าซะแตกบ่ได้ล่ะค่ะ
เอาตำหยังนะ
ตำทะเล
ตำทะเลใส่ปลาหมึกใหญ่ๆ
ตำทะเลเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะตำทะเลเนาะ
เอาป่านี่กูจะนั่งเบิ่งตำทะเลมันตำจังสัน
เบิ่งรถพี่น้องอีนี่ไปเปิดร้านแต่ดน
เออ
บักเพชรจังบักเขาหีให้กูแน่นอน
เอา
ค่ะเอาอีหยังอันนี้อีหยังเดี๋ยว ไม่หยัง
หยังใส่เกียร์
เอาก็จะใช้แก่ตำบักฮุง
เอามึงสั่งหยัง
ตำทะเล
ตำทะเล
เออ
มึงเคยไปทะเลบอ
เคย
มึงเคยกินน้ำทะเลบอ
เคย
รสชาติมันเป็นจังได
เข้ม
นี่แหละค่ะตำทะเลค่ะ
อีหามึง กูบอกแล้วมึงจะตำดีๆหรือตำด้วยลูกปืน
เอา กูเฮ็ดผิดหม่องใดบักอันนี้
อย่านะคะ
บ่ผิดดอกบ่ผิดดอกเล่าผิด
กูถามว่าตำทะเลกูก็เคยกินแต่น้ำทะเลมันก็เข้มสันตัวล่ะ
โอ้
เออเอา
บ่ผ่านบ่ผ่านร้านนี่กูเว้าอีหลี
ข้าวต่ำมาดิ
มักนัวบ่จ้า
มากเลยเนาะมากนัว
เอา
อีหยังบัดนี้เอาว้า
ว้า
เดี๋ยวนะค่ะ
อีห่านี่
ป้าใจปฏิม้อยกูติบโลนจะชัว
มึงตำให้นักดนตรีกินเด้อกูบ่กินดอก
บ่ละเอาไปขายทั้งใต้กูละ ให้เขาซีม
เออ
เอาขายก่อนนะบัดนี้ขายแกเบิ่งฟังก่อนนะ
เออ
โอ้ย ใส่บักเขือเคียบก่อนค่ะ
เออบักกะเกียบัด
โอ้ยมันข่าวอันดาที่มือเห็นด้วยค่ะ
<laughs> มีดกับปาดแตกว่าเขาอ่ะ
มันแตก
แต่ว่าฉันน่ะไม่อยากใส่จานเด้
เดี๋ยว
นั่งไหน
เอาไปยังมันนี่ฮะ
แอบ
เอาอะ
เอา ตัวที
พี่น้องมันว่ามาดมันบ่มีมีดมันเอาเกือบทุบเอาบักเขียเทพ
ใส่ถ้วยบ่จ้า
ใส่จ้าใส่ถ้วยค่ะให้กูย่องกินบ่ค่ะ
โอเคค่ะใส่ถ้วยเนาะค่ะเนาะใส่ถ้วยค่ะ
เอา
เอาไปจะชัด
ใส่ถ้วยบ้าน
โอ้ยเนาะ
โอ้ ย
กระตำบักหุ่งใส่ถ้วย
เป้าภาษาคนบ่รู้เรื่องเด้อมึงนี่
อ่านี่
เอากระตำบักหุ่งใส่ถ้วยมึงเฮ็ดจังได
กะใส่อยู่ตักออกมาใส่ทั้งนอกมึงสิใส่ถ้วยลงไปในโคกจังไดอีนี่
โอ้ย
เออผู้ใดสิกินน้ำมึงได้
บ่ได้
ก็ขออภัยค่ะฉันเพิ่งเปิดร้าน
แต่แม่นมันซัว
ใหม่ค่ะโอเคเนาะตอนนั้นแต่แกจังสั้นก็กินจังซี่ล่ะจ้า
เอาอีฮามึงตะมูบ้านแม่มึงว่าไทยประเดีย
ก็บ้าอยู่
โอ้
กูก็ไม่ได้เอาปลาแดกมากกูก็คือ กึนขึ้นจังปลาแดกแค่ละสู
เอา ชุดไหนล่ะบ้านนี้ก็ได้กินเป็นประเดียคือกัน
บ่มีปลาแดกบ่ของกูกันนัวนี่ค่ะ
ไม่ยังต่อไป
ว้า
เบิ่งนะพี่น้องเดี๋ยวจะไปเอ็ดอหย่างตัวที่หยิบตัวเด่นอันแม่ค่ะอันนี้ก็ได้
กูจะเอาอันนี้ตำไส้อยู่ดอก
ไอ้แม่เสียบหนีเต้นโดเต้นดงอยู่หัน
กูปิดร้านก่อน
จะว่านัวหรือว่าเหม็นบัว
เอาจังซี่ไป
อะไร
เอาไปให้ลูกค้ากินนั่งไตไป ลงไปเลยเด้อค่ะเด้อซิมให้ในเด้อจ้าเดี๋ยวจะลงไปให้ชิมนะค่ะ
ไป โอเค
โอเคค่ะเอาเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินมาสิมาเดินมาเดินเถอะนะลำเดินเมื่อก่อนเดินไปละเดินไปเดินมา เดินไปเดินไปเดินมาสิเดินมาเดินมาเดินไป เดินไปเดินไปเดินมา เดินมาเดินมาเดินไปสูเอาเดินเดินเดิน เอาเดินเดินเดินมาสิมาเดินมาเดินเดินนะเดินไปเดินไปเดินมา เดินไปเดินไปเดินมามาสิละมาละเดินมาเดินไป เดินไปเดินไปเดินมา เก็บแม่ นั่งรับมาสิมาเหยียบเปลือกกล้วยหัวฟาดลงพื้นได้นี่
มันเรียบร้อย
เกือบคอยเดสู
มาดู บดเวลาเหรอดู
ปาดกูคือสภาพกูคือถือลุ่มส้มแทละ
โอ๊ยโอ๊ยเมื่อทั้งนี้ดอก
ไปทางใดบัดนี้ลงสนละ เอาโคกมา
เมียเลยเด้อจะได้อัดบักพี่กันเขาหีนั่งรับเด้อค่ะ
เกือบเสียพี่น้อง
ก็ได้ใช้